สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกจะมานำเสนอ ให้กับพี่น้องคนเลี้ยงควายนะครับคนเลี้ยงควายคนเลี้ยงงัว ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่อง งัวควายของท่าน ดุนะครับดุ แล้วชอบไล่ทำร้ายตัวอื่นนะครับควายดุชอบทำร้ายตัวอื่นวิธีการแก้นิสัยนะครับดูแม่เหลืองนะ พี่น้องดูไกลๆที่ยืนอยู่กับลูกนะครับลูกเผือกน้องพลอยน้อง เอ่อ ไม่ใช่น้องพลอยนะครับ น้องออมบุญนะครับ แม่เหลืองเดินหน้าไปอะวิธีนะเขาจะคอยจะขับตัวอื่นวิ่งขับแบบไกลๆอะครับ ผมก็ใช้วิธีการแก้นิสัยดุร้ายของเขาโดยการให้เขา ลากเชือกนะครับเชือกสะพายนะพี่น้องเชือกสะพายเขาอะเราทำให้ยาวๆเกินจากท้ายเขา ยาวสักประมาณ สองวานะครับยาวประมาณสองวา เขาก็จะ พอเวลาเขาวิ่งขับวิ่งขับตัวสมาชิกตัวอื่นเนี่ย ก็จะเหยียบเชือกตัวเองพอเหยียบเชือกเสร็จก็จะหยุดความมันจะเจ็บจมูกก็จะหยุดความเกรี้ยวกราดหยุดความโมโหร้ายไปได้นะครับได้ผลนะครับพี่น้องลองทำดูนะผมเองทำแบบนี้มาตลอดนะครับตอนนี้ บางตัว หยุดนิสัยนั้นไปเลยครับบางตัวนี่หยุดนิสัยดุร้ายไปไปเลยในตัวเมื่อก่อนนี้ไข่มุกก็เป็นนะครับไข่มุกก็จะมีอาการดุร้ายเหมือนกันก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันแต่ตอนหลังมาเป็นแม่เหลืองแทนนะฮะแม่เหลืองนี่กลับมาพอเขาตั้งท้องทีไรก็จะดุดุมากๆครับ จะดุกับควายนะครับไม่ดุกับคน เนี่ยควายที่เอามาใหม่เข้าฝูงใหม่แต่ควายในฝูงเขาเองนะครับพี่น้องเขาเนี่ยเขาไม่ดุเขาไม่ชน แต่ถ้าควายที่มาใหม่นี่โอ้แม่เหลืองต้อนรับรุนแรงมากครับวิ่งขับบางที บางวันวิ่งขับเป็นสิบสิบนาทีอะครับเป็นสิบสิบนาที เราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ตอนแรก ตอนแรกที่ควายใหม่มาควายเสี่ยมนตรีมาเนี่ยมันผอมมาสุขภาพไม่ดี นะครับผมก็ปล่อยให้แม่เหลืองไล่กวดนะครับผมยังไม่ใช้เชือกก่อนนะ ผมปล่อยให้เขาไล่กวดจน เข้าวันที่ยี่สิบครับพี่น้องเข้าวันที่ยี่สิบผม ก็เอาเชือก นะครับเอาเชือกผูกสะพายแม่เหลืองเข้าไว้ เพราะอะไรครับพี่น้องทำไมถึงต้องมียี่สิบวันทำไมอย่างนั้น ผมต้องการให้ควายที่ผมผอมมาใหม่ควายเสี่ยมนตรีที่ไม่ได้ ไม่ได้เดินทุ่งเลยครับควายเป็นควายเลี้ยงยืนโลงได้ออกกำลังครับแม่เหลืองยิ่งขับมากเท่าไหร่ยิ่งดีผมจะเลี้ยงในทุ่งกว้างๆให้แม่เหลืองขับ พอขับเขาเขาจะได้วิ่งออกกำลังกาย เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเป็นการฝึกร่างกายเขาไปในตัว นะครับแต่ว่าพอยี่สิบวันนี้ ผมหยุดแล้วครับไม่ให้แม่เหลืองขับผมก็ใช้เชือกมัดแม่เหลืองไว้สองวา ก็ประมาณสี่เมตร เวลาแม่เหลืองเนี่ยเวลาเข้าแปลงแคบๆแบบนี้เมื่อก่อนนะครับเข้าแปลงแคบๆแบบนี้ไม่ได้นะครับแม่เหลืองจะขับ อ่าขับจนวิ่งกลับบ้านหมดนะฮะขับจนวิ่งกลับบ้านหมดแต่ตอนนี้เนี่ยแปลงแคบๆแค่ห้าไร่ประมาณห้าหกไร่เนี่ยนะ ก็แม่เหลืองก็ ไม่สามารถจะขับควายได้นะทุกตัวก็ยืนอยู่กันอย่างสันติสุข กินได้อย่างสันติสุขนะฮะ ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่ ข้องใจสงสัยว่าเอออาจารย์ฝึกยังไงควายดื้อๆควายดุๆที่ ไม่ยอมไม่ยอมให้เพื่อนเข้าฝูงเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังมีนิสัยดุอยู่นะเวลาเขามองปุ๊บเนี่ยควายตัวอื่นจะเดินหนีเลยโดยเฉพาะควายใหม่แต่ควายดั้งเดิมที่อยู่ในคอกเนี่ยครับ ถ้าเป็นลูกควายลูกอะไรแม่เหลืองรักลูกควายมาก ไม่เคยเห็นแม่เหลืองขวิดลูกควายในคอกเลยนะครับ แม้แต่กระทั่งเนี่ยพวก เจ้าพลอยเจ้าอะไรเนี่ยก็เล่นอยู่กับแม่เหลืองได้นะ แม่เหลืองรอบนี้ ลูกตัวเองสไตล์ด้วยนะครับไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยก็เสียรอบไปรอบปีหนึ่ง แต่ตอนนี้ทับเพชรสยามไปแล้วนะครับสำหรับแม่เหลืองก็ นิ่ง ทับพร้อมๆทับก่อนไข่มุกวันหนึ่ง นะตอนนี้ไม่มีอาการอันใดแล้วนะครับน่าจะ เดี๋ยว ต้นเดือนนะครับต้นเดือนนี้ผมจะต้นเดือนมีนาเนี่ยผมจะตรวจท้องเพื่อเป็นการยืนยันอีกทีหนึ่ง วันก่อนผมตรวจไปทีแล้วมีแนวโน้มมดลูกบวม มีแนวโน้มว่า ติดนะครับมีแนวโน้มว่าติด ก็อย่างนี้ก็โอเคเลย นี่วันนี้ มากินเป็นวันที่สองแล้วพี่น้องครับ ถ้าแปลงแคบๆอย่างนี้นะถ้าไม่ผูกเชือกแม่เหลืองนะครับ โน่นนะไปอยู่ในกลางทุ่งนาโน่นแหละบ้านแตกนะสำหรับเหลืองนี่ดุจริงๆครับดุจริงๆโอเคครับพี่น้องฝากไว้นะครับฝากไว้เรื่องการฝึกควายที่ดุร้ายให้เขาไม่ดุร้ายได้นะครับสวัสดีครับ